จานดี Robux หมดตู้ทำยังไงดีเกเรซิน เติมที่นี่สิครับลาวาบักร้านบริการเติม Robux และกด game pass แบบต่างๆ มากมาย มีทั้ง Blox Fruits King Piece All Star Anime Fighter แถมยังมี toy code ขายอีกด้วย และบริการอื่นๆอีกเพียบเลยที่ลาวาบักถ้าหากสนใจแล้วก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะเฮ้ยวัน April Fool Day มึงก็ยังจะหาเงินถ้าเสียงผมแปลกๆก็ขออภัยนะฮะ กูเพิ่งตื่นนะท่านผู้ชมนะ <laughs> ยังไม่ทำเป็ดอะไรเลย April Fool Day มึงมาอีกแล้วเนี่ย Pet Simulator เกมหาหลอกแดกตังไหนมาดูดิ Pet Simulator X April Fool อัปเดต โอ้โหกูจะบ้า <laughs> แปลกันหน่อยละกัน คุณน่ะได้จำ game pass สัตว์เลี้ยงไม่จำกัดอันนี้ได้หรือไม่ ไหนขอดูเด้ โอ้โห39,900 Robux กูจำได้ว่า game pass นี้ตั้งแต่ Pet Simulator ภาคหนึ่งอะที่เราซื้อปุ๊บเราก็สามารถใส่สัตว์เลี้ยงได้แม่งทุกตัวเลยฮะท่านผู้ชม ซึ่งเกมแม่งก็ตายเพราะไอ้ game pass เชี่ยนี่แหละ ตอนแรกเนี่ยฉันทำมันเป็นเรื่องตลก แล้วมันก็ติดอยู่ ผู้คนมากมายสนุกกับมัน ฉันคิดว่ามันเหมาะสมที่จะกลับเอามาทำใน April Fool <laughs> เนี่ยโอ้โห only for today ก็คือขายเฉพาะวันนี้ ใช้ได้เพียงแค่ 72 ชั่วโมงฮะ โอเค game pass 10,000 Robux ใส่สัตว์เลี้ยงได้ไม่จำกัด แต่ใช้ได้แค่ 3 วันเนอะ โอ้โหสัตว์เลี้ยงกว่า 500 ตัว แม่ง ใครที่อยู่เซิร์ฟเดียวกับมึงเนี่ยกูว่าน่าจะคอมระเบิด และก็มีอีเวนต์ใหม่ด้วย ได้ครับผม ได้จัดไปเลยครับ แต่ก่อนจะจัดไปเรามาเข้าสู่ช่วงคำถามโดนใจโดนเทิร์นก่อนนะฮะ คลิปที่แล้วเราถามว่าถ้าหากคุณเลือกปกป้องใครสักคนได้เนี่ยคุณจะเลือกปกป้องใครครับผมน้องผู้โชคดีของเราน้องซันเคดีฮะเขาบอกว่าปกป้องจอร์ดี้เพราะว่าถ้าจอร์ดี้ตายกูจะไม่ได้ Robux อะ <laughs> ไอ้หนุ่มนี่มันหัวดีดิงั้นงอไปเลยฮะ400 Robux นะจ๊ะส่วนคำถามสำหรับคลิปนี้เราถามว่าถ้าหากคุณเสกเงินได้แบบไม่จำกัดเนี่ยคุณจะใช้เงินทำอะไรเป็นอย่างแรกฮะตอบกันมาปันๆนะใครปันสุดเอาไปเลย400 Robux นะจ๊ะไปเข้าตัวเกมกันดีกว่า เข้ามาในตัวเกมแม่งเอาก่อนเลยฮะ นี่อัปเดต April Fool แล้วก็ Infinity Pack Equip แล้วก็ Free Exclusive Pet เอ้ยมีอีเวนต์ใหม่ด้วยเลยเนี่ยเดี๋ยวมาลองดูกันดีกว่า แม่งเอ้ยของจริงไม่ติงนังด้วยฮะ โอ้โห 9,999 Robux ขายเพียงวันเดียวเท่านั้นแต่ว่าใช้ได้ 72 ชั่วโมง หรือก็คือ 3 วันเอง ใครบ้านไม่รวยอย่าหาซื้อ ยกตัวอย่างเช่นกูฮะ กดซื้อไปเลยป้าบก็ไปเป็นไงล่ะเงินไม่พอ <laughs> ทุกคนก็อย่าลืมซื้อเสื้อ maoukuma กันก่อนนะท่านผู้ชมมึงดูดิ กูไม่มี Robux จะเหลือเร็วแดกข้าวกับถังขยะเลยเดี๋ยวนี้ มาม่าออนไลน์ท่านผู้ชมกราบแล้วนะอย่าลืมไปซื้อกันด้วยนะเสื้อ maoukuma ราคาแค่10 Robux โอ้โหด้วยบารมีที่ทุกคนซื้อเสื้อผมนะฮะขอบคุณมากๆนะครับตอนนี้กูซื้อได้แล้วโอ้โหสุดยอด <laughs> FC ของเรานี่มันตัวจริงจริงอย่าลืมนะครับใครยังไม่ซื้อไปซื้อด้วยและตอนนี้กูซื้อมาแล้วฮะโอ้ย10,000 Robux ใช้ได้แค่ เท่าไหร่นะ3 วันโอเคเราใส่ไปเลยทั้งหมดเลยฮะโอ้ยสัตว์เลี้ยงกูมีแบบไม่กี่ตัวเองอะมีเป็นร้อยตัวเองอะโอ้ยนี่ขนาด100ตัวนะเนี่ยโคตรเยอะเลยพี่ โอ้ยไอ้พวกที่มีแบบ600 700ตัวมันไม่ตายโหงเลยวะ ดูโอ้ยตัวตึงฮะตัวตึงผมมีไม่ค่อยเยอะเลยฮะส่วนมากก็จะเป็นพวกตัว exclusive เอาไปโชว์ตึงใน Trade Plaza หน่อยละกัน ไอ้คนตะลึงเล่นอะไรเงี้ยไป let's go หน้าโหลดแม่งโคตรนานเลยฮะท่านผู้ชมเพราะกูมีสัตว์เลี้ยงเยอะเกินไปกูมาแล้วท่านผู้ชม วันนี้นายเราขอหาบูธแถวนี้ก่อนนะพอดีว่าสัตว์เลี้ยงเราเยอะนายโทษทีละกัน โอ้มีคนลุมล้อมอ่ะมีคนลุมล้อมดูดิมีคนลุมล้อม โอ้ยมันคุ้มไหมเนี่ยอายชิบหาย10,000 Robux กับการได้มาโชว์อะไรอย่างเงี้ย3 วันถึงเวลาที่เราจะต้องไป test กันแล้วฮะว่าสัตว์เลี้ยง104ตัวของผมเนี่ยมันจะดูดกล่องได้เร็วขนาดไหนกันเชียวมาดูกันดีกว่าไปบูด damage ให้พร้อมฮะพร้อมแล้วก็ลุยกันเลยครับผมนี่ไม่ได้มีการเร่งความเร็วคลิปแต่อย่างใดนะครับแต่นี่คือของจริงติงนางไม่ติงนงเลยโอ้ดูฮะโอ้โหไหลเป็นเลือดบอสเลยโอ้ยโอ้มาดูอะไรเร็วขนาดนั้น104ตัวของผมฮะ ถ้ากูมี175ทีสักแบบ300 400ตัวอะไรเงี้ยมึงคิดว่ายังไงวะท่านผู้ชมฮะ <laughs> ดูดกันแบบ2 วิพังอะไรกล่องใหญ่เนี่ยเรียบร้อยฮะพังไปเลยครับผมอุ้ยพูดยังไม่ได้ขัดคำว่ามันก็ดีแล้วแหละนะที่มันใช้3 วันไม่งั้นถ้าใช้ได้ถาวรนะ <laughs> เกมไม่ก็น่าจะพังกันอีกรอบอ่ะเราน่าจะไปเล่นแบบ Pet Simulator XL อะไรเงี้ยกูว่านะผมจำได้ว่ามีภารกิจที่ชื่อว่า April Fool ซึ่งมันจะได้ An Exclusive เพชรตัวใหม่ฮะเป็นเหมือนหมาแตงโมนะครับกูก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นของพี่เต้หรือเปล่าเอามาปล่อยที่นี่นะ เดี๋ยวขอหาก่อนว่ามันทำยังไงตรงนี้มันจะมีคำใบ้บอกอยู่นะครับมันบอกว่าให้เราพิมพ์ว่า April Fool ในแชทดูฮะโอเคเดี๋ยวผมลองพิมพ์ดูปาบเข้าไปครับเรียบร้อยเราได้มา150,000 gem นะฮะแล้วก็ปลดล็อก quest April Fool 1/3ครับผมแปลว่ายังมีอีก2 quest เดี๋ยวไปหาก่อนว่าทำยังไงวะอยากรู้เหมือนกันอยากได้ Exclusive ไง <laughs> กูอยากได้สัตว์เลี้ยงพี่เต้เป็นแตงโม ผมรู้แล้วฮะภารกิจที่2คือเราต้องมีสัตว์เลี้ยงที่ชื่อว่าเอลนะครับซึ่งหาได้จากอีเวนต์คริสต์มาสตั้งแต่ปีที่แล้วแต่กูไม่มีก็เลยมาหาซื้อกับพ่อค้าฮะมึงดูพ่อค้าหรือแม่ค้าวเนี่ยแม่ค้า <laughs> ใส่สัตว์เลี้ยงตัวใหญ่กี่ตัววะเนี่ยโอ้โหแม่ค้ายังรวยเลย กูแม่งโคตรจนเลยขอยืนอวดรวยกับแม่ค้าหน่อยนะครับ โคตรตึงเลยแม่ค้าขอสักตัว2ตัวได้ไหมครับเนี่ยมีตัวล่าสุดไหมครับไหนขอดูยังไม่มีนี่ <laughs> ตัวล่าสุดมันออกยากใช่ไหมแม่ค้า <laughs> เอ๊ะแวบๆนั่นพี่เต้หรือเปล่าครับน่ะเอ้าพี่เต้ <laughs> เอ็กซ์ไฟเยอร์เล่นเพชรซิมด้วยเลยเนี่ยสวัสดีครับพี่เต้แตงโมโอ้ยหน้าตาแม่งไม่น่าคบหาเลยโอเคแม่ค้า trade เรามาแล้วฮะและนี่ก็คือโฉมหน้าของ quest นะฮะ นี่เลยครับผมเอลตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาบอกว่า2 quest นั้นต้องทำยังไงผมแนะนำให้มีตัวนี้ทั้งหมด6ตัวในการทำ quest ให้สำเร็จนะจ๊ะ trade มันเลยจ้า แม่สัตว์เลี้ยงสุดน่ารักฮะนี่คือเอลโอ้โหน่ารักจังเลยโอ้ตัวเล็กน่าฮัก ทำไมตัวนี้มันถึง <laughs> เป็นตัว exclusive ใหม่กันนะเอามาทำเป็น exclusive ใหม่เป็นแตงโมจากเอลสู่แตงโมได้ยังไงวะเนี่ยโอเคภารกิจที่2คือการที่เราจะต้อง trade เอลตัวนี้นะครับให้ครบ3ตัวให้เพื่อนนั่นเอง trade ไปเลยมากู trade ก่อนเลยฮะพอดีว่าเรามีเพื่อน trade ไปเลยครับท่านผู้ชม แล้วเราก็ trade ให้เพื่อนเลย3ตัวนะจ้าไปเลยจ้ากด ready ไปเลยเรียบร้อยฮะรอการรับแล้วเดี๋ยว quest ก็จะสำเร็จโดยทันทีปลึบปั๊บเปลี้ยโอ้โหหมุนยังนานเลยชิบหายเกมมึงจะพังหรือเปล่าโอเคเรียบร้อยแล้วฮะ April Fool complete 2/3ครับผม ส่วนภารกิจที่3คือการเอาเอล3ตัวนะครับไปรวมร่างฟิวชั่นนะครับที่โลก1นั่นเองอันนี้หรือเปล่าวะอันนี้ไม่น่าใช่อันนี้ที่อัปเกรดน่าจะต้องไปอีกนะฮะเขาบอกว่าถ้ารวมร่างปุ๊บมันก็กลายเป็นน้องแตงโมนะครับ มาได้เวลาแล้วครับทำสัตว์เลี้ยงพี่เต้กันแล้วเอาโอเคจัดไป3ตัวฮะใช้ 2,500 gem ในการฟิวชั่นงั้นก็จัดเลยละกันปังก็ไปได้แล้วฮะน้องแตงโมผลใหญ่ๆนี่ไงมาแล้วโอ้ยน่ารักจังเลยโอ้ย damage 54เบลลีกันเลยโอ้ย สัตว์เลี้ยงพี่เต้นี่หมาพี่เต้แน่เลยและเราก็สามารถแบ่งให้เพื่อนไปทำได้ด้วย มา trade กับมา2ตัวมาอยู่กับพี่นะน้องนะฮะกูมีแล้วฮะแตงโม2ตัวเป็นลูกน้อง โคตรเจ๋งไปเลยโอ้หมุนยังนานอีกแล้วฮะเซิร์ฟไม่ค่อยดีไงคนเล่นเยอะและเราก็ไม่พลาดที่จะมายืนอวดใน Trading Plaza อีกรอบหนึ่งฮะโอเคสำหรับ game pass หลอกแดกตังกับเกม Pet Simulator X ในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ฮะหมดตูด 10,000 Robux ที่ใช้ได้แค่ 3 วัน ย้ำอีกครั้งนะครับใครไม่รวยอย่าหาซื้อนะครับไม่ต้องไปซื้อกูบอกเลยเดี๋ยวมันรวยคนเดียวกูไม่รวยเลยเนี่ยโอเคคลิปนี้ไปแล้วฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะกูเพลียเลย
อยากจะพุ่งทะยานเข้าไป ข้างในใจเธอให้ฉันได้รู้และได้รู้ได้สัมผัสความรักให้ฉันได้ลองได้จับมือเธออยากให้รู้ไหมว่าวันไหนอยากเคียงข้างเธอ ให้เธอได้ลองเปิดใจให้ฉันได้เข้าไป